สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
ค่ะ
มาหาหมอพี่น้องปรึกษาเรื่องการ ทำการผ่าหั่นแหละเราต้องนัดเพิ่นเนิ่นๆไว้ถามเพิ่นว่า
มื้อใด
เหมาะสมมื้อใดหั้นนะ
แม่น
เราจะได้เตรียมของถือไปเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็วันที่เป็นหยังเนาะ แล้วก็อันหยังเขาเลือกวันที่หัน อันหยังได้บ่เขาจะมาถามเบิ่งว่า มันสมควรผ่าวันที่
เท่าใด
มันหยังวันใดวันใดเดือนใดเนาะ หากที่อันแน่ๆนี่ก็เดือนหน้านี่แหละข่อยว่า อันของท้องก็บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพวกแข็งแต่ว่าอ้น
เริ่มแข็งเริ่มปั้นกันโตนะถาม
เริ่ม
FC เมื่อคืนนี้ตอนเฟซโพสต์ลงไปเนาะเฮากับคลอดอีลูกนะอีลุงกา 7-8 ปีเลย
เนาะมันหึงมันก็ลืมได้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ติได้ลืมแต่อ้นข่อยก็ยังลืมเลย10 ปลายปีแล้วเออลืมข้าวได้พี่น้องเอ้ย
ลืมว่ามันเจ็บแนวไรพุ่นแหละ
แม่น เฮาก็ฮอดโรง หมอเป็นที่เรียบร้อยได้จ้ะพี่น้อง
คันแม่นหัวปีท้ายปีใครอยู่
เออคันว่าเฮาสิจื้อมันเรียนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ 7-8 ปีมันก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย
7-8 ปีเลย
มันบ่แม่น อันนั้นเนาะ
มันโดนแหละแม่น
มันโดนหลาย
เคยมีลูกมาก่อน
ป้าเฮาก็สิลองเข้าหาหมอหากเข้าหา หมอนี่ถ้าว่าเฮาพ้อคน ผู้แขกเฮาก็ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเฮาบ่พ้อคนรู้จักเฮาก็สิอันนั้น บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเฮาก็สิมาเล่าให้ฟังอะเล่าให้ฟังเอาเนาะ ว่านั่นซะย่านว่าเฮาบ่พ้อคนรู้จัก เออโทรให้อ้นน้อยมาซักยา ได้เขาเรียนแซนล่ะเรียนเป็นแถวอยู่ฮะเข็มเดียวแล้วเลยมันได้อัน
อาบน้ำ
โทรลองมึงดู อันนั้นเลยสิ โทรให้อ้นน้อยมาฉีดวัคซีนเด้อพี่น้องนะกันโควิดเด้อเป็นซักอยู่โรงเรียนนี่อยู่ข้างเพื่อน แม่เฒ่า นี่แหละพี่น้องไว้ข้างเพื่อนแม่ของ แม่น้อยนี่แหละ ของหมอกับใครเนี่ยคนบางหน่อยนี่คำสั้นเขามาซักยาเนี่ยคนนี่เต็มอยู่นะอ้นเนาะ โอ้เต็มอยู่นะ โอ้บางคน มาแล้วก็แวะเห็นเผยสำคัญเลยแล้ว เนาะ แม่นบอก อันนี้ก็คือแผนกแม่และเด็กพี่น้อง
มีแต่รวมก็คือไซเดียว
ร่วมก็เอาก่อนนะ
มีแต่ประชุมได้
ยังไม่แต่ประชุมสายกัน โทรเบิ่งดู โทรให้อ้นน้อยมาฉีดวัคซีนพี่น้อง ห่วงเพิ่นเนาะ ห่วงได้เพื่อ ไปมาเดินทางเขาถามหาได้
หาตัวเดียวบ่เห็น
รวมกับยามันรวมกับไฟแน่
รวมกับนางมน
นางมนเราบ่หับดอก
เพิ่นว่าคันสิพาเพิ่นสิซื้อแพมเพิร์สฝากมาให้ อ้นอ้น
เปิดกล้องเลยเออเปิดเสียงอะไรขึ้น
ขนาดฟ้าวอาบน้ำแล้วขี่รถมาโรงหมอมาหาฉีดยุกฉีดยาไว้ๆเขาฉีด
ฉีดวัคซีนได้วัคซีนกันโควิดนี่
นี่ว่า ได้ยินบ่อ้น
มาฉีดวัคซีน มาฉีดวัคซีน มา
มาฉีดยา เขาเจ้าฉีดยาแซวๆ อยู่นี่
มา มาสิ อ้าว พวมเขาฉีดนะ
แกงหน่อไม้แหละ เฮ็ดได้เลย แกงหอย ว่าแกงละหอย กินแกงละ มื้ออื่นซะ รีบเพื่อเอาแกงหอยเพื่ออาบน้ำ แล้วจะมันสวยไง
เขาไปถามเบิ่งให้เนาะ เฮาเข้าไปถามให้เพิ่นเนาะ เออ เดี๋ยวสิถามให้เด้ออ้นเด้อ
เออ เออ เออ
ห่วงหั้นแหละ ย่านเนาะ หมู่ฉีดทั้งบ้านทั้งเมืองเลยได้นี่ เขาฉีดสิครบเลยนี่
ย่านมัน
ย่านยามันหมดได้อ้นเอ้ย ย่านยาหมดได้พี่น้องเนาะ เขี่ยวเห็ด เดี๋ยวสิถามให้เด้อ บัดเข้าอันนะ พาอ้นเข้าหาหมอก่อน
เดี๋ยวไปตรวจท้องก่อนเด้อ ส่ำนี้ก่อนเด้อซั่น
เอา ไป เฮาก็สิเข้าเลยเด้อพี่น้องนะ เข้าไปตรวจท้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป ถามเบิ่งหมอแพทย์เบิ่งหมอก่อนว่าเพิ่นสิให้ถ่ายบ่เนาะ เข้ามาก็เข้ามานั่งถ่าเด้อพี่น้องเด้อ ท่านหมอเพิ่นยังบ่ทันอยู่ เพิ่นย่างเข้าไปกวดคนอยู่ ก็มีคนท้องมาหลายอยู่พี่น้อง มีมาหลายคนเติบอยู่ ใครก็มาผ่า <laughs> คนตัวน้อยกับตัวใหญ่ นั่งรอท่านหมอก่อนพี่น้อง ลูกผู้เดียวของท้องใหญ่ <laughs> ถ้าเฮาพ้อคนรู้จักใครแน่ เพิ่นก็สิให้ถ่ายพี่น้อง ถ้าว่าพ้อคนเฮาบ่ลึงเพิ่น เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ หมอเรียกตัวเข้าไปเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สั่งเบิ่ง สั่งน้ำหนักเบิ่งว่าเท่าใดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิสำรวจเนาะ เดี๋ยวเข้าไป เฮาก็สิเข้าไปฟังเบิ่งนำกันพี่น้อง เพิ่นให้ถ่ายทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่กล้าถ่ายหลาย นี่ก็มาอยู่ในโรงหมอพี่น้อง เฮาก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆ วัดความดันมันก่อน คนก็มาถ่าหลายอยู่พี่น้อง เฮาก็สิลองปรึกษาหมอเพิ่นนี่แหละ ถามว่าพ้อหมอทางใน แม่น้อยก็เว้าเสียงค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เสียงบ่ดังปานใดเด้อจ้า ດຽວເພິ່ນຊິເອີ້ນຊື່ເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍເອີ້ນເຂົ້າໃນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນໄລຟ໌ສົດ ຖ່າຍເອົາແຕ່ນັ້ນຊື່ໆ. ແມ່ນ້ອຍເຂົາໄດ້ນັ່ງຖ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນັ່ງຖ້າໃຫ້ສາວອ້ນເຂົ້າຫ້ອງໝໍຢູ່. ໝໍເພິ່ນຫ້າມໃຫ້ຖ່າຍ ເພິ່ນບອກໃຫ້ແຕ່ຄົນທ້ອງເຂົ້າໄປ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອັນນັ້ນ ໃຫ້ຜູ້ພາມານະ ນັ່ງຖ້າຢູ່ຂ້າງນອກພີ່ນ້ອງ. ເຮົາບໍ່ເຈີຄົນຮູ້ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍເລີຍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງບໍ່ໄດ້. ເຮົາກໍຊິມາຖ້າຟັງແຕ່ຫຍັງ ສາວອ້ນລາວອອກມາແລ້ວ ໃຫ້ລາວເລົ່າໃຫ້ຟັງ ເລົ່າສູ່ຟັງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ້ອຍກໍບໍ່ຫານຖ່າຍຫຼາຍໃນໂຮງໝໍ ເຮົາກໍບໍ່ເຈີຄົນຮູ້ຈັກ. ຖ້າເຮົາເຈີຄົນຮູ້ຈັກ ເຮົາກໍຊິສາມາດຖ່າຍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ເພາະວ່າມັນຜິດກົດເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ດຽວວ່ານັ່ງຖ້າໃຫ້ສາວອ້ນລາວອອກມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລາວເລົ່າສູ່ຟັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປໃຫ້ສາວອ້ນເລົ່າໃຫ້ຟັງພີ່ນ້ອງ. ຮະ? ອັນນັ້ນນະ ເຂົາວ່ານະ ອັນນັ້ນນະ ເຂົາເວົ້າໄດ້ແນ່ ໄປຊະ ເຮົາຊິໄປຖາມຫາທ່ານໝໍ ອັນນະ ຜູ້ເພິ່ນເປີດຄລີນິກທີ່ສາວອ້ນລາວໄປເອໂກທ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາຊິໄປປຶກ ຮະ? ເຂົາເປັນພະຍາບານຊື່ໆຕິ ໃນທ່ານໝໍດູ
ຖາມທ່ານໝໍດີກວ່ານະ.
ນີ້ໆ ຖາມທ່ານໝໍໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖາມທ່ານໝໍໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຄັນເຮົາໄລ່ຕັ້ງແຕ່ມື້ໄຂ່ສຸກໄປ ຄອມພິວເຕີມັນໄລ່ແຕ່ມື້ໄຂ່ສຸກ ກໍມັນຊິຫຼາຍ. ຄັນເຮົາໄລ່ມາເດືອນສຸດທ້າຍໄປ ແມ່ນ ມັນຖືພາມາແລ້ວເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄລ່ຕົວນັ້ນ. ມາໄລ່ຈົນບໍ່ເປັນປະຈຳເດືອນ ຈັ່ງໄລ່ໄປ 9 ເດືອນ ມັນກໍຄຳວ່າ ແມ່ນ ກໍ 9 ເດືອນປາຍພຸ້ນນະ ຄືກັນນະ. ຄອມພິວເຕີມັນໄລ່ສຽງໜ້ອຍໆ ມັນຊິບໍ່ແຂງແຮງ ແມ່ຊິລ້ຽງຍາກ ເຮົາມັນຈະບອກແນວນັ້ນຊະໄປເນາະ ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາເລືອກ
ເດັກມັນບໍ່ທັນສົມບູນ ເດັກມັນແຂງແຮງ ແຕ່ຖ້ວນເດືອນຈະແຂງແຮງຍິ່ງດີ ວ່າຊັ້ນຊະ ເດັກນ້ອຍຈະແຂງແຮງສູງ ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ເຮົາເລືອກວັນທີນີ້ ອັນຫຍັງໄດ້ບໍ່ອ້າຍ?
ກໍໄດ້ ເລືອກວັນທີ
ເລືອກວັນທີ ເລືອກວັນ ມື້ງາມ ມື້ຈົບຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ
ມັນຊິຮອດຢູ່ບໍ່ 38?
ຮອດ ຮອດ.
ເພິ່ນວ່າຮອດໄດ້ຈ້ະ ທ່ານໝໍໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ປຶກສາ
40 39 40 ມັນຈະເກີດເນາະ. ນັ້ນນະເດີ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ອ້າຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີອ້າຍເດີ.
ຂອບໃຈ.
<laughs> ທ່ານໝໍໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າ 38 ສັບດາແລ້ວຈັ່ງຊິອັນນັ້ນເນາະ.
ໝໍບໍ່ໄດ້
ໝໍພຸ້ນເລີຍຊະ. ສະຫຼຸບວ່າເຮົາ
ເພິ່ນວ່າມັນເປັນທຳມະດາຂອງເດັກ ມັນກໍຊິປັ້ນໆຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ.
ເພິ່ນບອກຂ້າງໃນກໍວ່າ 30 38 ຫາ 40 ຂ້ອຍຢ້ານມັນເກີດກ່ອນນັ້ນ.
ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຟັງຄວາມໝໍແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ຟັງ
ຕັ້ງໃຈວ່າຂ້ອຍຢາກຜ່າດຽວນີ້.
ແລ້ວເຈົ້າຊິເຮັດອັນນັ້ນ ໃຫ້ໄດ້ປຶກສາກັບນາງເກີກ່ອນບໍ? ທ່ານໝໍຈະໄປຝາກບໍ ຫຼືວ່າແນວໃດແຫຼະ?
ຈັກລາວຢູ່ໃສແລ້ວ.
ກໍຊິໄປຖາມ ໂອ້ຍ ເອົາ ເພິ່ນແຮ່ງທ່ານໝໍໃຫຍ່ເດ້ນີ້ຫັ້ນນະ ລາວເປັນດັອກເຕີໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ເລີຍໄດ໋ນີ້.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນເປັນອັນນ່າ ໃນຄະນະອຳນວຍການໃນໂຮງໝໍນີ້ເລີຍເດີ. ອັນຫຍັງທີ່ວ່າຢືນເວົ້າຫວ່າງໃດນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນເພິ່ນກໍຈື່ເຮົາຕອນເຮົາມາອັນນັ້ນ ບໍລິຈາກເນາະ ລົດເຂັນນະ.
ບໍລິຈາກລົດເຂັນ.
ເຮົາຖາມນີ້ ນີ້ກໍໄດ້ ຖາມຫາກໍໄດ້ ຖາມມັນກ່ອນເດີ ກໍໄດ້ ອັນພາກັນມາແວ່ເຮືອນຍາຍກ່ອນເນາະ ອ້ນເນາະ ມາແວ່ຍາຍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີອີກຮອບ.
<laughs> ສະບາຍດີອີກຮອບ. <laughs> ເອົາ ຍາຍສະບາຍດີແດ່. ຊິພາອັນນັ້ນ ສາວອ້ນນ້ອຍມາສັກ ອັນນະ ສັກວັກຊີນສັກໜ້ອຍນະ. ບ່າຍໂມງຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະແມ່ເນາະ ຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກິນແລ້ວເຂົ້າຍາຍນະ? ປີ້ງກົບປີ້ງຂຽດ. ເອົາ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ລາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ທ່ານໝໍເພິ່ນວ່າອັນຜ່ານອັນ 36 ສັບດາກໍໄດ້ຢູ່ ລາວວ່າຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້
ຢ້ານລູກ
ເຕັມທີ່ກໍ
38 38 ສັບດາ ຫາຢ້ານຢູ່.
ມານາຫາອັນ 34 ນີ້ແຫຼະ ມານາ.
ບໍ່? ເອົ້າ 34 ບໍ່? ກໍເອົາ 36 ຊະສາວອ້ນ ໄປຜ່າ.
ເອົາ 36 ແລ້ວ
ເຮົາກໍຊິເຂົ້າອັນນັ້ນ ເຂົ້າໂຮງໝໍແຂວງເລີຍ ເຂົາແນະນຳມາເນາະ.
36 ແລ້ວເຮົາໄປ.
ໂອເຄ ໂອເຄຈ້ະ ໄປ ລາກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອຍແຟມິລີເດີຈ້າ ບາຍບາຍ.